นี่จะส่งรถให้ลูกค้าครับเงินสดครับผม เป็นฝรั่งครับผม เนี่ย กำลังลองรถใหม่ครับผมมันระบบ <laughs> ทิ้งคันเก่าเลยครับได้คันใหม่ก็ทิ้งคันเก่าเลย <laughs> โอเคครับคูโบต้าเราจะเลินนครพนมสาขาศรีสงครามครับผม ทดสอบนะครับ มันเป็นฝรั่งนะครับประเทศอังกฤษนะครับสนใจคูโบต้าชอบมากเลย